สวัสดีค่ะวันนี้ พี่เพชรนะคะมาเล่นกับน้องจิเหลินนะคะ วันนี้ ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ เจ้าเหลือกนะคะ เจ้าเหลินไม่สนใจอะไรเลยเนาะค่ะเนาะดู เหลินเล่น กับพี่อย่างเดียวเลยไม่กลัวพี่เลยนะคะ วันนี้ค่ะ <laughs> เหลินไม่กลัวพี่เลย
ขึ้นไป เดี๋ยวขึ้นไปเออขึ้นไปเออ ขึ้นไปเอาขึ้นไปเออ ขึ้นไปฮึบ ฮะ เป็นอ้าวเอามาดิ ลูกบอลเหรอ
พี่เพชรนะคะ มาเล่นกับจิเหลินนะคะ เหลินมีความสุขมากเลยนะคะ ไม่สนใจกินอาหารเลยเจ้าเหลือก
อ่ามันถึงมาเก็บแล้ว
ชอบพี่อย่างเดียวเลยนะคะ
มันถึงมาเก็บอ่ะเอ้ยอ่ะมันถึงเก็บแล้วเก็บไปมวยเพชรมามามา อ่ะมันถึงมาเก็บอ่ะฮึบ มันถึงอ่ะ เก็บอ่ะเอา เอาเอา เอาเอา เอา
พี่เพชรกลัวลูกบอลนะคะ พี่เพชรกลัวบอล
มันไม่รู้ดิ
เอาคืนตาเอาคืน
ล่างเลยวางลงล่างเลยไม่เป็นไรหรอกอ่ามา
<laughs>
เฮ้ย
ไม่เคยเจอลูกบอล
ตกใจนิดหน่อย
ตกใจลูกบอลนิดหน่อยนะคะ ดูเจ้าเหลือกนะคะ ดูเจ้าเหลือกไม่ไม่ยอมออกห่างพี่เพชรเลยนะคะ ไม่ยอมอยู่ห่างพี่เพชรเลย
มา มา เดินมามา
ดูเจ้าเหลินนะคะ ดูเจ้าเหลิน โอ้ย ชอบพี่เขามากเลยนะคะ
เตะเลยมา เตะเฮ้ย เตะเลยเฮ้ย ฮะ เตะ ฮะเฮ้ยเตะ เตะเลยเฮ้ยเฮ้ย เตะเลยเฮ้ยเตะฮึบ เตะเลยเตะเออเตะอ่ะมวยอ่ะเตะเฮ้ย เตะฮึบ เออเตะดึง อ่ะตึ้งเลยมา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 อ่ะ เตะเลยเออเตะเฮ้ย
เจ้าเหลินนี่ก็โอ้ยเนาะค่ะเนาะ ไม่ยอมห่างพี่เลยนะคะ ไม่ยอมห่างพี่เขาเลย
เออเตะอ่ะเตะไป อ่ะเตะเลยเตะตึ้งเออ อ่ะอ่ะอ่ะเตะอ่ะ มวยอ่ะเตะเออมามามาอ่ะเฮ้ยอ่ะเตะตึ้ง เอออ่ะเตะอ่ะ อ่ะเตะอ่ะมามามาเอา
เหลินนี่ไม่สนใจอะไรเลยนะคะเหลิน
เตะเลยเตะ เออ อ้าวจับมาอ่ะเก็บอ่ะเก็บจับ อ่ะเก็บเลยเออเก็บอ่ะเก็บอ่ะกุ้ง อ่ะเก็บอ่ะเก็บเรา อ่ะเก็บอ่ะเตะฮึม เอ้า เอา
ดูนะคะเจ้าเหลิน
เฮ้ย เอาไปอ่ะเตะ
เหลินไม่สนใจนะคะ
ตึ้มเอ้า
ชอบชอบเล่นกับพี่นะคะ
เอามามามา อ่ะเตะเอาฮึมอ่ะเตะเอ้า อ่ะเก็บอ่ะเก็บอ่ะอุ้มเลยเก็บอ่ะเก็บอ่ะเก็บอ่ะจับอ่ะจับอ่ะจับอ่ะเก็บเก็บก้นน่ะอ่ะเก็บ
ชอบพี่เขามากๆเลยนะคะ
เฮ้ยอะไร มามาอ่ะฮึบเตะ
ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ
ตึ้ม เอ้า
ที่เมตตาและเอ็นดูเจริญนะคะ
ยังงงอยู่อ่ะเก็บอ่ะเก็บเราเก็บก้นอ่ะเก็บ
ขอให้พ่อคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ
อุ้มเราเก็บเออเก็บมา อ่ะเก็บอ่ะอุ้มอ่ะเก็บ
วันนี้
เก็บเรา
วันรวยหวยออกนะคะ
เตะ
ขอให้ทุกๆท่านนะคะ
ฮึมเอ้า
ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ
อ่ะเตะมามาเฮ้ย
กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
เตะฮึบ